สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะ The Moon Queen of Swords Five of Wands Page of Swords Page of Pentacles King of Wands Two of Swords The Hermit Queen of Cups Four of Wands ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกร เป็นการงานเหมือนกับต้องลุย เหมือนกับต้องสู้ และบางครั้งงานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้มันเหมือนกับ เหมือนกับ ต้อง ต้องพยายามเข้าใจ เข้าใจเกี่ยวกับงานที่ทำก่อน บางทีมันทำ มันทำ ทำ ทำไปได้ไหม ก็ทำไปได้ แต่บางครั้งมันรู้สึกอึดอัด คุณจะมีอารมณ์ที่รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนมันลำบากใจ มันฝืนใจเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่หรือเปล่า รู้สึกอึดอัด รู้สึกพูดไม่ได้ หรือไปรู้ความจริงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมา แล้วมันพูดแล้วมันทำอะไรไป ไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันเป็นความลำบากใจนะคะ เป็นความลำบากใจแล้วก็อึดอัด แล้วก็พูดไม่ได้เกี่ยวกับ งานที่ทำอยู่ณตอนนี้สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรในตอนนี้ที่คุณได้พบได้เจออยู่ แต่ตัวคุณก็ถือว่า สู้นะ ไม่ถอยนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นจังหวะ มันจะเป็นเวลา มันเป็นในช่วงที่คุณได้พบกับปัญหาหรือบางอย่างที่มัน มันฝืนใจทำอะ แต่คุณก็สู้ สู้ด้วยตัวคุณนั่นแหละนะคะ สู้ด้วยหัวใจที่ ที่เข้มแข็ง บอกว่ายัง ยังไหว ยัง ยังไปต่อได้ ยังไงมันก็ต้อง มันอาจจะเกี่ยวกับงานที่เสี่ยงอยู่ก็ได้นะคะ เป็นงานที่เสี่ยง เป็นงานที่ต้องลุย แล้วก็ต้องใช้ความคิด ความสามารถไอเดียพิเศษ เฉพาะตัวที่ทำอยู่ณตอนนี้ ซึ่งตัวคุณก็พยายามทำ แล้วก็ประคับประคองให้ ให้มันผ่านไปได้ บางคนเจอนะ ช่วงนี้เจองานหนัก งานเข้ามาเยอะนะคะ แล้วงานที่ต้องใช้ฝีมือที่จะต้องแสดงผลงานให้ ให้หัวหน้างานเห็น ให้คนรอบๆตัวนะคะ ให้เขาได้มีความเชื่อมั่นใน ในตัวคุณ แม้งานจะเยอะจะหนักสักเท่าไหร่ แต่ชาวราศีมังกรช่วงเนี้ยคุณสู้ คุณบอกว่าคุณไหว แล้วคุณก็ต้องทำมัน มันให้ดีให้ผ่านไปได้ณตอนนี้ไปก่อน อุปสรรคปัญหามีเข้ามา มีเข้ามา แต่บอกไว้เลยว่าชาวมังกรคุณ คุณอย่าท้อ แล้วก็ห้ามท้อ คุณต้องสู้ ถ้าคุณสู้ ถ้าคุณผ่านมัน มันไปได้ในช่วงนี้ มันจะส่งผลดีกับคุณใน ในวันข้างหน้านะคะ ในวันข้างหน้า ถือว่ามันเข้ามาเพื่อ ปัญหาทุกอย่างเข้ามา งานที่เข้ามาหนักๆ เพื่อที่จะทดสอบฝีมือคุณ คุณต้องแสดงศักยภาพที่คุณมีให้ได้ ให้ได้อย่างเต็มร้อย สู้ให้ไหว อย่างน้อยๆก็ยังมีคนที่เขาหวังดีกับคุณ หัวหน้างานหรือคนใกล้ชิดคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะคะ เขาอาจจะมองดูคุณอยู่ เขาอาจจะเห็นคุณอยู่ แต่เขาอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูไม่ค่อยที่จะ แสดงตัวออกชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าเขาช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้ แต่อยากให้คุณเชื่อว่ายังมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่ แต่ช่วงนี้เหมือนกับอยากให้คุณแสดงฝีมือแล้วก็ ผลงานของคุณอย่างเต็มที่นะคะ ให้ ให้มันสำเร็จ ให้มันเห็นประจักษ์แก่สายตา แล้วงานที่คุณทำมันจะส่งผลต่อยอดคุณไปในเรื่องของอนาคต คุณจะดูมีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นอย่างเยอะเลยแหละ สำหรับชาวมังกรในช่วงนี้ แม้จะเจออุปสรรคปัญหาหรือ สิ่งต่างๆที่มันเป็น ที่มันเป็นปัญหาที่เข้ามา ไม่ว่าจะผู้คนหรืองานหรืออะไรก็ตาม หรือถ้าอยากจะพักสมอง พัก พักผ่อนหรือยังไงก็หาเวลาว่างๆบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้มี มีสติ แล้วก็มีความคิด มีไอเดียที่ ที่จะสู้แล้วก็รับไหวกับกับงานที่เข้ามา คนที่ทำงานกันเป็นทีม ทำงานกันเป็นกลุ่มในหน่วยงานในองค์กรต่างๆ ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังไปได้อยู่ แต่มันก็ต้องขับเคลื่อนไปด้วย ไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกัน คือการทำงานเป็นทีมก็ต้องพร้อมลุยพร้อมสู้ไปด้วยกัน ถึงจะประสบในเรื่องของความสำเร็จสำหรับในเรื่องของการงาน ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางแก้ไขขอให้มีสติ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองทำได้ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ เชื่อมั่นในสิ่งที่ที่คุณได้พบได้เจอนะคะ แล้วก็ตั้งหลักตัวเองให้เร็วให้ไว แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ถ้าอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับงานของคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับคุณจริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณนิ่งๆ อย่าไปนำปัญหาเรื่องราวต่างๆเข้ามาวก รบกวนจิตใจของคุณในช่วงตอนนี้ ให้คุณสู้ ให้คุณ ทำเฉพาะหน้าที่ของคุณน่ะ ให้มันสำเร็จก่อน แล้วเรื่องอื่นๆค่อยว่ากันนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อยากจะบอกอะไรไหมสำหรับในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงตอนนี้ Seven of Swords The High Priestess The Hierophant งานที่ทำลับๆ งานที่ไม่สามารถเปิดเผยหรืออยู่เบื้องหลังหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง ให้คุณมีสติ ให้คุณคิดให้มากๆ รอบคอบให้มากที่สุด ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อย่าไปเชื่อหรืออย่าไปหลงอะไรกับกับสิ่งที่เขาพูดมาหรือเรื่องบอกเล่าต่างๆ ให้คุณได้เห็นจริงๆ ให้คุณได้อยู่หน้างานจริงๆ คุณถึงจะสามารถตัดสินใจได้ บางทีมันมีงานหรือมันมีอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยตัวคุณ อยากให้คุณเผชิญ อยากให้คุณเจอด้วยตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเกี่ยวกับงานที่คุณได้เจอกับตัวเอง อย่าไปฟังคำคนอื่นที่เขาบอกเล่านะคะ ถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของการต้องตัดสินใจหรือยังไงให้คุณใช้ วิจารณญาณของคุณแล้วก็ความคิดของคุณเป็น เป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้ง เชื่อในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็ทำให้มันสำเร็จให้มันผ่านพ้นไป ไปได้ด้วยดี และงานบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของที่ต้องใช้ เซนส์หรือความเชื่อหรืองานที่มันเกี่ยวกับ ทางลัทธิทางศาสนาหรืออะไรหรือเปล่า อาจจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้ ในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับงานหรือบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับจะมาช่วยดลจิตดลใจช่วยคุณอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสำหรับคนที่รอคอยหรือคนที่เกี่ยวกับงานที่เหมือนกับเสนอโปรเจกต์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนยังมันติดขัดหรืออะไร ที่มันยังไม่สะดวก อยากให้คุณลองไป อธิษฐานขอพรหรือเกี่ยวกับสิ่งที่คุณช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะโดนจิตโดนใจเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างจะช่วยคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงตอนนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้คุณประสบผลสำเร็จ แล้วก็ด้วยคุณงามความดีที่คุณทำมาให้หนุนนำให้คุณได้ประสบผลผลสำเร็จอย่างดีเกี่ยวกับในเรื่องการงานที่คุณทำอยู่นะ ในตอนนี้สำหรับชาวมังกร ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ดูจากหน้าไพ่แล้วก็มาจากงาน งานเยอะ เพราะฉะนั้นเงินมันก็เลยเริ่มจะมั่นคงขึ้น แต่ก็อย่าทำงานหนักเกินตัวจนไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ชาวมังกร เงินก็เข้ามา เงินก็เข้ามา แต่ถามว่ามัน มันก็มีเข้ามาบ้างตาม ตามลำดับตามเหตุผลสมส่วน ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะหรือมีอะไรพิเศษมากสักเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของชาวมังกรในตอนนี้ มัน มันมาจากงานหลักที่คุณทำนั่นแหละนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม Queen of Wands King of Pentacles The Wheel โชคชะตากำหนดอีกแล้ว ฟ้าประทานพรอีกแล้ว เหมือนกับคุณจะได้รับโชคได้รับโอกาส ความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินจะบังเกิดขึ้น คุณอาจจะได้รับ อาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดีหรือใครบางคนที่อายุเยอะมากกว่า คนเนี้ยเขาดูมั่นคง เขาจะมาช่วยเหลือคุณมา support คุณเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ เนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา และเขาจะช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน คุณสามารถ ขอคำแนะนำหรือที่ปรึกษาหรือพูดคุย ธุรกิจหรือยังไง หรืออาจจะมาร่วมหุ้นลงทุนกับคุณก็ได้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน ถือว่าเป็นโชคชะตาเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของคุณเลยนะคะ ฟ้าใหม่ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่อย่างดีเลย The Wheel ก็เข้ามาบอกเลยนะคะ จะได้พบ และถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วย Queen of Wands มันเหมือนการเริ่มต้นที่ดีด้วยความมั่นคง ไพ่ดีทั้งสามเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับการงานการเงินของคุณด้วยความมั่นคง อาจจะได้เจอผู้ใหญ่นะคะ คนที่มีจิตใจดีมีเมตตาช่วยมาสนับสนุน หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นหุ้นส่วนของคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานของคุณด้วยก็ได้ มันเป็นจังหวะ มันเป็นโอกาส มันเป็นสิ่งที่ คุณจะได้พบนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เป็นความจริงที่คุณจะได้เจอ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะ The Wheel of Fortune คือมันเป็นกงล้อ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้รับนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นเดือนแรกของปีนี้เลยนะ สำหรับชาวมังกร ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักมองดูแล้ว สำหรับคนที่คนที่โสด คนที่ยังไม่ คนที่โสดมาอย่างยาวนานแล้วกัน หรือคนที่เคยผิดหวังเรื่องความรักแล้วแบบอยู่ครองโสดมาอย่างยาวนาน ก็อาจจะยังไม่คิดถึงในเรื่องของความรัก เพราะบางทีคุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ คุณจะกังวล มันเป็นความรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจมากกว่า บางครั้งต้องอยากต้องการในเรื่องของอิสระ อิสรภาพ อยากเป็นคนที่ใช้ชีวิต อยากไปเที่ยว อยากไปทำอะไรก็ทำ คุณยังติดในเรื่องของการมีชีวิตที่ที่อิสระมากกว่าแต่ถ้าพูดถึงคนที่กำลังคบกันเป็นแฟนหรือยังไงในช่วงนี้ก็ระวังนะคะ ระวังอาจจะมีการไม่เข้าใจกันบ้าง อาจจะมี เรื่องที่อาจจะต้อง ต้องเคลียร์กันอยู่หรือเปล่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก แต่บางครั้งคุณมักจะมีโลกส่วนตัวสูงนะ ชาวมังกร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง มีพื้นที่ส่วนตัว อยากเป็นคนที่มีความคิดที่ที่อิสระ แล้วก็ไม่ต้องการการการผูกมัดมากกว่า เบื่อกับการที่จะต้องผูกมัดหรืออยู่กับ ใครบางคนนานเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณก็ยังต้องการความรัก คุณต้องการความรัก คุณเป็นคนที่ชอบชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็มีเพื่อน มีเพื่อนมากนะ ชาวมังกร แต่บางครั้งเหมือน เหมือนอารมณ์ ถ้าบางครั้งคุณแบบไปเที่ยวไปสังสรรค์มีเพื่อนเยอะมากเกินไป ก็อาจจะมีอารมณ์ที่แบบอยากอยู่คนเดียวบ้าง อยากอยู่คนเดียวบ้าง เหมือนต้องการพื้นที่ส่วนตัว เหมือนแบบอยากอยู่สงบสงบบ้างในบางอารมณ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณ คุณเป็นคนที่มี มีเพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทุกข์นานสักเท่าไหร่ สำหรับชาวมังกร ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ต้องการที่จะมีความรักที่ดี มีความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่อิสระ ไม่ต้องผูกมัดกันมากเกินไป คือต่างฝ่ายต่างแบบแฟร์ๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ เข้าใจณตรงนี้ก็จะสามารถคบกับชาวราศีมังกรได้ ได้อย่างยาวนาน ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ในเรื่องของความรักสำหรับชาวมังกร ในช่วงของเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร Six of Pentacles The Emperor Six of Swords จะมีใครบางคน คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนก็ได้ ในเรื่องของความรัก อาจจะมีคนแนะนำมา มีคนแนะนำมา มีคนนำเสนอ มีคนแนะนำ มีคนคอย มีคนคอยห่วงใย คอยดูแลคุณอยู่ หรือคุณอาจจะแบบมีการเชื้อเชิญไปในงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นการพบปะ เป็นการเปิดตัว เป็นการเปิดตัวก็ได้ แล้วคุณจะได้พบเขานะคะ เป็นการได้พบเขา เหมือนมีคนคอยช่วย คอย คอยดูแลคุณอยู่ไม่ห่างไกล หรือถ้าคนที่ทุกข์ คนที่เครียด คนที่ยังสับสนในเรื่องของความรัก ไม่อยากที่จะมีในเรื่องของความรัก บางทีคุณอาจจะเดิน คุณอาจจะขอพักก่อน อาจจะขอใช้ชีวิตความคิด ขอคิดให้มันดีกว่านี้ก่อนนะคะ ว่าอะไร ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปไหม หรือ move on ในความรักความสัมพันธ์ เพราะบางทีรู้สึกว่าคุณจะเหนื่อยซะมากกว่า คุณจะเหนื่อย มันเป็นความรู้สึกว่าเหนื่อย ว่าท้อ ว่าท้อแหละกับความรักความสัมพันธ์ เหมือนอยากรักษาพื้นที่ส่วนตัวตัวเองไว้ให้มากที่สุด แต่ก็ยังมีคนคอยเป็นห่วง คอยเป็นใยคุณอยู่ ห่วงใยคุณอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกล แล้วก็คอยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณใส่ใจดูแลคุณอยู่ มองคุณอยู่ มีแต่ความห่วงใยที่เขาจะมอบให้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีภูมิฐาน อายุ อายุเยอะมากกว่า แล้วก็ดูดี เขามีแต่ความห่วงใยที่จะมอบให้กับคุณนะ สำหรับความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ขอไพ่ขยายอีกครั้งหนึ่งละกันในความรักจะเป็นอย่างไร The Hierophant Nine of Cups Three of Cups ไพ่บอกว่า ถ้าความรัก ที่คุณมีอยู่ณตอนนี้มันเป็นความรักแบบเพื่อน แบบคนรู้ใจแบบคนสนิทที่ยังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนหรืออะไรที่ที่มันมากไปกว่านี้ ก็ขอให้คบๆกันไปก่อนก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่มันมาจากเพื่อน การเริ่มต้นจากเพื่อน อืม การเริ่มต้นจากเพื่อน มันจะอยู่ได้นานมาก มากกว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ แล้วคุณก็จะดูเป็นอิสระในหัวใจในความรู้สึกจะดูแบบไม่ผูกมัดกันกันมากเกินไป และคุณก็เข้าใจรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไป แม้ว่าเขาจะรักคุณมากหรือตัวคุณจะรักเขามาก แต่ก็ถ้า ถ้าคบกันแบบแบบเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้ตำแหน่งหรืออะไร มันจะรู้สึกสบายใจมากกว่าในความรักความสัมพันธ์ จะได้ไม่ไม่เครียด ไม่เครียด แล้วก็ไม่เหมือนกับ อยากไม่รู้สึกเหมือนชาวมังกรยังยังไม่ต้องการการผูกมัดซะมากกว่านะ คุณยังไม่ต้องการการผูกมัด อยากคบกันแบบเนี้ยไปก่อนนะคะ สบายใจมากกว่านะ สบายใจมากกว่า เอาอะไร ทำยังไงก็ได้นะ สรุปแบบว่าทำยังไงก็ได้ ทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณพอใจนะคะ คุณพอใจ คุณสบายใจ จะอยู่ในในระดับความสัมพันธ์ในแบบนี้ที่สามารถตกลงแล้วก็พูดคุยกันได้ทั้งตัวคุณและก็คนรักนะคะ ก็ แล้ว อนาคตจะเป็นยังไงค่อยว่ากัน แต่ขอตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างเข้าใจนะคะ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจแล้วก็รับรู้ซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกันในสถานะที่เป็นอยู่นะคะ ขอแค่ว่าช่วงเนี้ยมีความสุขแล้วก็สบายใจไม่อึดอัด อืม แค่นั้นก็ ก็น่าจะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับในช่วงของเดือนนี้นะ ความรัก สำหรับชาวราศีมังกรนะคะสำหรับการงานการเงินความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกรก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ